สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมก็จะไปเล่นกันต่อใน Chapter สอง The Mimic กันนะครับ เล่นกันต่อเลยนะ สตาร์ทเลยครับ รอโหลดนะครับ อันนี้ Chapter สอง ครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าต่างการโหลดใหม่นะครับ พร้อมครับ ไปกันต่อเลย โอ้ เป็นยังไงครับนี่ เหมือนเดิมครับ หากุญแจแล้วก็ไปที่บันได ไม่ค่อยเดินแล้วกัน เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม อันนี้มีความแบบว่าห้องสมุดมากขึ้นนะครับ ดูมีแบบว่า texture รายละเอียดที่มากขึ้น มันก็จะเป็นผีตัวใหม่เนาะ หนีทันหรือเปล่า โอ้ มันตามหนักมาก โอ้ยอย่า เฮ้ย มันตามมาในนี้เลย ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จุก ไปเลย ตามหนักมาก ไม่มี safe zone นะครับ ตรงนี้ ตามทั่ว map เลย ไขเข้าไป ครึบ แล้วก็กดที่คันโยก มีการเปลี่ยนตำแหน่งเล็กน้อย แต่ไม่วกนะครับ ไม่วก แล้วก็ตัวผีนี้มีการแบบว่าเปลี่ยนชุดด้วยนะครับ มีลวดลายมากยิ่งขึ้นไปก่อนนะ
Bye, have a great time.
ตอนนี้ก็ผ่านโซนแรกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อ ทำการวาร์ปเลย ก็ตามทางไปเลยนะครับ ออกประตู ไม่ค่อยเดินครับ แต่ชอบแบบว่ามันมีความลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนแบบว่าปรับเปลี่ยนใหม่ โอ้ เสียงเดิมนะ แต่ตัว jump scare นี้ดู soft ลงนะครับ นี่เป็นตัวซามูไร ผมว่าต้องล็อกแบบว่าตัวนั้นแน่ๆ เหมือนจะไม่มีไฟให้หลบนะครับ ว่าจะวิ่งวนไปละกัน มาแล้วมาแล้วสไลด์มาแล้ว เหมือนเดิมป่ะนี่ วิ่งไปเลยละกัน เอาไม่มีเสาบังแล้วครับ ก็สบายเลย เปิดประตู รอด ก็จะเป็นผีเสื้อ แต่ดูมันลื่นไหลมากขึ้นนะครับรู้สึกว่าเล่นเพลินมากๆ ไปต่อครับ โอ้ นี่ไปฝั่งไหนล่ะครับนี่ ต้องตรงไป ไม่ควรเข้าไปเนาะ แต่ขอเปิดดูก่อน โอ้ มืดมาก อ๋อลืมไปด่านนี้ตัวละครสามารถวิ่งได้นะเพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าตัวละครจะเดินได้อย่างเดียว ก็ว่าอยู่ทำไมมันเร็วขึ้น เรียบร้อย ชึบ รอโหลด อันนี้ทำการวาร์ปต่อทันทีนะครับ ก็จะคล้ายๆ map โลลาสนะก็คือ teleport ไปต่อเนื่องเลย นี่ไปข้างบนอ้อเป็นบันไดแบบว่า ดูดีขึ้นนะครับถ้าเป็นอันเก่ามันจะแบบเป็นแผ่นไม้ต่อๆขึ้นไป บรรยากาศดีมากครับ เอ๊ะแต่ไม่เจอชาวนานะหรือว่าวิ่งผ่านไปแล้ว ตรงไปก่อนละกัน แต่มันวิ่งได้ครับคุณผู้ชม นี่แบบ โฟร์ เค นะครับ โอ้ตัวใหญ่มาก เท่เท่เท่ ก็ไปหยิบวิญญาณผีเสื้อมา ขึ้นตามทางได้เลยครับ นี่ก็ตื่นเต้นนะแบบว่าผีตัวต่อไปเห็นคุณผู้ชมบอกกันมาว่า มันเคลื่อนที่เร็วนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลย สิ่งที่สำคัญคือสตามิน่า เอาไว้จุกผีได้ วิ่งเลยครับ ดู jump scare ใหม่ด้วยนะ อ๋อโหลดฉากโหลดฉาก อ้าว อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึง น่าจะเลี้ยวซ้ายไปจะเจอ เหมือนเดิม jump scare เดิม อันนี้มาถึงโซนยากแล้วนะ อันนี้ texture ทำแบบว่าสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ ดูเป็นแบบว่าอาคารร้างประมาณนี้เลย ฮะ ปรับเปลี่ยนใหม่ครับ แต่ผมคิดว่ากุญแจน่าจะอยู่ตรงกลางนะ แย่แล้ว ก็ดูไม่ได้นะว่าไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา พยายามตรงไปแล้วกัน อุ้ย โอ้ย มุมจ้าเอ๋เลย เคลื่อนที่เหมือนเดิมมั้ง มันมีบางรอบนะที่แบบว่าไฟมันบักนะบางที ผมก็เลยทำการแบบว่ายอมตายนิดนึงนะ เอารอบที่เป็นไฟแล้วกัน แต่ผมก็จะชิดขอบไปแล้วกันนะ เพราะว่าตอนแรกอะผมลองแบบไม่มีไฟก็วิ่งได้อยู่นะครับ นี่ชิดขอบไปเลย ต้องดูจังหวะผีดีๆนะครับ มันจะบักนะครับเนี่ย ไม่หลุดนะ ก็วิ่งไปเลย ปึ๊บ โดน jump scare ไปมั้งเลยบักเลย อันนี้เป็นช็อตที่ผมยอมตายนะ อาจจะต้องมาแก้บักสักเล็กน้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับตามทาง เหมือนว่าผีตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ ตุ๊กตาตัวนี้ พร้อมครับ โอ้มันดูแบบว่า น่ากลัวนะ หืม อ้าว ปรับใหม่ ปรับใหม่ โอเค โอ้มุมจะเอ๋มาก อู้เฮ้ย ตัวอะไรอะ โอ้ย เดี๋ยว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 
Oh no!
ทำไมตัวมันใหญ่อย่างนั้นนะ แต่ตัวละครเราเคลื่อนที่เร็วกว่านะ ดีไซน์แล้วกัน จะแล้วจะแล้ว ได้มาแล้ว เอาเดี๋ยวก่อนฟึบ สวนไปเลย กลาง ซ้าย โอเค น่าจะผ่านนะครับ ตุ๊กตาบวมน้ำครับ ตอนนั้นผมก็ดูผิดนะนึกว่าเป็นทางออกใหม่ เป็นแบบว่าเป็นฉากเฉยๆครับผม มาต่อกันใน part สุดท้ายเลย อืม มีความขลังมากขึ้นครับ บรรยากาศได้ feel เต็มๆ ข้างหน้าเหมือนจะเป็นดวงจันทร์อะไรหรือเปล่า หืม มาเป็น cutscene ซามาครับซามา นึกว่าวูเวอรีน อาจารย์แดงนะครับ เดี๋ยวขอดู map สักแป๊บหนึ่งนะครับ แผนที่แผนที่อยู่ไหนล่ะ ไม่เจอแผนที่นะครับ โอเคเจอแล้ว ขวาซ้าย แล้วก็ตรงเข้าไปหยิบผีเสื้อนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ากุญแจจะอยู่ตำแหน่งนี้หรือเปล่าจากนั้นก็ขวารัวๆเลยครับ ขวาสุดทางครับแล้วก็เบี่ยงไปเลยนะ มาลุยกันเลย งั้นขอกลับทางเดิมก่อนละกัน นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ นี่ผมพอนึกออกอยู่นะ ลุยกันเลย ซ้ายแล้วตรงยาวตรงสุดทางเลยนะ ก็มีประตูให้หลบมีตู้ให้หลบ แล้วก็เบี่ยงซ้ายมั้ง จะมีทางเข้าตรงนี้แล้วก็ขวานะครับ เจอแล้วครับ แล้วก็ตรงอย่างเดียวเลย ตรงแล้วก็ชิดซ้ายไปเรื่อยๆ แต่ถ้าไปจังหวะนี้ผมคิดว่าต้องเจอแบบว่าจังหวะผีแน่ อย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยทางยาวเลยใช่ ก็หลบเป็นทางแล้วกันอ่ะเปิดไว้เซฟไว้เผื่อเจอ เนี่ยเบี่ยงจนถึงทางออกเลยครับ ต้องเก็บ stamina ไว้ก่อน เอา อุ้ยย่าโอ้ย เรียบร้อยประเด็นคือต้องไปเก็บใหม่นะครับวิญญาณผีเสื้อ ก็มองไม่ทันเนาะด่านมันค่อนข้างมืดหน่อย แต่แอนิเมชันเท่นะตอนโดนโจมตี มาเป็นแบบว่าบูเวอรีเลยอะเป็นท่ามันใช่เลยนะผมคิดว่า เนี่ยครับมันสำคัญครับหลอด stamina เดินก่อนเดินก่อน ข้างหน้า หลบ เดินไปเลยครับวิ่งยาว ค่อยๆเดิน แล้วก็ชิดขอบไปเรื่อยๆนะ เนี่ยน่าจะเป็นทางออก ขอบไปเลยครับขอบไปเลย อุ๊ยมันมา หลบได้ไหมนี่ลองดูนะ ลองดูนะโอ้โอ้ยโดนเหยียบ หลบไม่ได้นะครับมุมนี้ ดูกันต่อครับ มา ต้องระวังจังหวะนะครับเพราะว่าบางทีผีก็เดินสุ่มนะ ว่าจะล่อมาก่อนจะได้ตั้งหลักได้ คือผมดูจากในแผนที่นะวิ่งตรงไปแล้วก็เบี่ยงแล้วก็ออกไปเลยนะครับ จะใช้เส้นทางนี้แล้วกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา หลบ ตามไปเลยตามไปเลย แล้วก็รอจังหวะที่ตัวซามะมาก็ได้นะครับ ก็เข้าประตูซ้าย อันนี้มีรอบนึงผมฟุกมาถึงตรงนี้นะครับ เราไปขวาแล้วกัน มาแล้วครับ วิ่งไปแล้ว โอเค ออกซ้ายเลยครับ ตามทางเลย ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ทางออก ใช่ไหมนี่ ใช่ใช่ใช่ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาวิญญาณผีเสื้อไปเปิดเหมือนเดิม เรียบร้อย โอ้กว่าจะผ่าน นี่ก็ออกมาที่ถ้ำนะครับ ก็จบ chapter สอง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะใช้วิธี save หน่อยนะครับ รอบเมื่อกี้ แอนิเมชันตอนจบเลยนะ ก็โดน jump scare ไปรอบหนึ่ง ถ้าตรงไปก็จะมีทางไปต่อนะครับ แท่นสวิตช์ เดี๋ยวผมลองกด next chapter ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็คือเล่นต่อไปเลยนะ ทำการโหลดต่อ โอ้ ก็ดีนะครับเนี่ยสะดวกสบายดี ประมาณว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นด้วยกันหลายคนก็สบายเลยครับ ไม่ต้องแบบมาจอยกันใหม่ วิธีนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็น chapter สาม นะครับ ก็ไว้รอดูกันต่อใน อี พี ต่อไปนะครับ ในด่านนี้ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ